แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น Olympic High Speed อ่า หนึ่งร้อยนะครับ Olympic High Speed หนึ่งร้อยนะครับผม เป็นรอกเก่าวินเทจอีกหนึ่งตัวนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยนะครับคราบเกลือไม่มีนะครับคราบเกลือไม่มีเลย ภายนงภายในนี่สวยเลยนะครับ สวยมากนะครับ ขาตัวนี้นะครับ มันเอาไว้บิดได้นะครับ บิดแบบนี้นะครับ เวลาใส่ไปกับคัน ถ้าเวลาเราจะตีใช่ไหมอันนี้สมมติคันมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราตีเราก็ต้องบิดมันออกมานะครับ เพื่อให้สายมันพุ่งไปแบบนี้นะครับ พอเวลาเราเสร็จจะใช้งานเราก็บิดมันกลับคืนมาโอ๊ยเจ็บมือนะฮะ ขออนุญาต อ่ะนะครับ บิดมันกลับคืนมาให้เป็นรอกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้งานแบบนี้ นะฮะ มันสามารถใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ เพียงแค่เรามาปรับที่ตัวนี้ นะครับ มันก็จะมีซ้ายมีขวานะครับ แล้วก็มีคลิกเสียงเนี่ยลองเล่นดูนะครับ ลูกเล่นมันจะอยู่ที่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ นะครับผม เอ่อมีหลายจุดนะไอ้รอกพวกนี้ผมเองก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ได้มาขายอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยใช้งานไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ ก็คือมีแค่ลองหมุนอย่างเงี้ยนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ รอกสวยนะครับ รอกสวยนะครับ อ่า สะสมก็สวยนะครับ วางโชว์ในตู้ก็สวย เพราะว่าสภาพมันดี สภาพมันเนียนมากนะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม นะฮะ